ผมก็อยู่ที่ twenty twenty fox บางสะเลนะครับ ไม่ไกลจาก pattaya มากนะครับ ก็เป็นที่สถานที่ คาเฟ่ชิลๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่จอดรถก็สะดวกสบาย นะครับผมห่างจากสุขุมวิทไม่มากนะครับ บริเวณโดยรอบ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ขอ เอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อย หวานน้อย บรรยากาศด้านนอกนะครับ
นี่เดี๋ยวย้ายมาตอนนี้ดีกว่า
เป็นไงครับสองสาวสวยไหม
สวยมากเลยค่ะ รีวิว ยินดีให้มา
เออ
เพอร์รี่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 นี่
เออพอลลี่
เพอร์รี่นี่รีวิวมาหลาย EP แล้ว ไปไหนค่ะ
ห้องสุขาก็อยู่มุมนั้น ไหนก็มาแล้วครับไปยังห้องสุขาเลย เมื่อกี้สั่ง กาแฟไว้อยู่ที่มุกจ่ายตังค์ให้ด้วยนะ ต้นอะไรเนาะใบ น้อยๆ แต่สวยนะเนี่ย
เข้าไปยืนข้างในเหรอครับ
ติดถนนอีกเส้นด้วย
เข้าไปยืนชมดอกไม้ก่อน
ติดอีกถนนอีกเส้นหนึ่งสามารถ จอดรถเข้ามาได้ ไปดูในห้องน้ำบ้าง
ถ้าถ่ายห้องน้ำ
โอเคครับ สะอาดนะครับ ห้องน้ำโอเคนะครับ สะอาดดี
พี่พันธุ์ไม่มาเหรอ แล้วหลังจากนั้นแล้ว บนพี่พันธุ์ไม่มา
เจ้าของเป็นกันเองนะครับ
300,000อ่ะหมายถึงยอด reach ในโพสต์นั้นอ่ะ300,000กว่า แล้วหลังจากวันที่หนูมารีวิวก็มีบล็อกเกอร์ตามมาอีกรีวิวเพียบโดยไม่คิดตังค์เลยหมายถึงว่าพวกหนู ไปรีวิวให้ช่องพี่ด้วยนะ เร็วเดี๋ยวเขาจะลงช่องพี่
บรรยากาศลำรางสาธารณะ ปลูกต้นไม้เต็มบริเวณ เมื่อกี้เราออกมาจากประตูนี้นะครับ ตรงนั้นเป็นทางเข้า วันนี้ยายทิพย์อยู่ที่ไหน ยายทิฟฟี่อยู่ที่
เนี่ยยายทิฟฟี่ยายทิฟฟี่
ยายทิฟฟี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่เลย
twenty twenty fox บางเสร่นะครับ
อันนี้คือพรีเซนเตอร์ประจำเพจ
เนี่ยนี่เป็นเจ้าของช่องเลยเนี่ย
พี่เหรอคะ
นางแบบของเพจนี้เราสั่งอะไรอ่ะ
ตัวตน
สั่งอะไรไปแล้ว
กาแฟมาแล้วครับ
แอดมินที่แอบอยู่ใช่
บรรยากาศบริเวณสวนดอกไม้ ที่ twenty twenty fox นะครับ